Super Review Podcast สร้างสรรค์สาระและบันเทิง ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ในเมืองเวโก มลรัฐเท็กซัส มีข่าวช็อกโลกว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานควบคุมแอลกอฮอล์ ยาสูบและอาวุธ หรือ เอ ที เอฟ เจ้าหน้าที่สำนักงานสอบสวนกลาง เอฟ บี ไอ และกองกำลังพิทักษ์ชาติ National Guard ของมลรัฐเท็กซัส และมลรัฐแอลาบามา ปะทะกับกลุ่มศาสนาลัทธิแบรนด์ดาวิเดียน ที่นำโดยเดวิด โคเรส ที่อ้างตนว่าเป็นเมสสิอาห์ หรือเป็นพระเยซูกลับมาเกิดครั้งที่สอง ซึ่งมีความเชื่อเรื่องวันสิ้นโลก หลังจากนั้นก็เกิดการปิดล้อมอันยาวนานถึง ห้าสิบเอ็ด วัน เหตุการณ์ก็จบลงในวันที่ สิบเก้า เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ด้วยโศกนาฏกรรมที่คนอเมริกันรบกันเอง นับเป็นเหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาหลังจากสงครามกลางเมือง The Branch Davidian หรือที่เรียกกันว่า The Branch เป็นกลุ่มศาสนาที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า จากความแตกแยกในลัทธิ Shepherd's Rod หรือ Davidian หลังจากการเสียชีวิตของวิกเตอร์ ฮูเตอร์ ผู้ก่อตั้งลัทธิตามคำทำนายของเขาเกี่ยวกับคัมภีร์ของศาสนาคริสต์ที่เกี่ยวกับการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์และความพ่ายแพ้ของกองทัพอันชั่วช้าแห่งบาบิโลน เมื่อกลุ่มดาวิเดียนได้สมาชิกมากขึ้นก็ย้ายคริสตจักรไปทางตะวันออกของเมืองเวโก รัฐเท็กซัส โดยตั้งชื่อใหม่ว่าเมาท์คาเมล ตั้งชื่อตามภูเขาในอิสราเอลที่กล่าวถึงในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ฟอเรสต์ ฮูเตฟ ภรรยาม่ายของวิกเตอร์ ก็ได้ประกาศถึงวันสิ้นโลกหรืออามาเกดดอนว่าใกล้จะมาถึงแล้ว เหล่าสาวกได้รับคำสั่งให้รวมตัวกันเพื่อรอเหตุการณ์นี้หลายคนสร้างบ้าน คนอื่นๆอยู่ในเต็นท์ รถบรรทุก หรือรถโดยสาร และส่วนใหญ่ขายทรัพย์สินของตนเอง เพราะคิดว่าวันสิ้นโลกนั้นจะมาถึงจริงๆ ตามที่ภรรยาม่ายของวิกเตอร์ประกาศไป หลังจากคำทำนายไม่เป็นจริง อำนาจในการควบคุมสาวกของฟอเรสต์ก็หมดไป อำนาจการควบคุมลัทธิดาวิเดียนและคาเมลจึงตกเป็นของเบนจามินโรเดน ผู้ก่อตั้งสมาคมเซเว่นทิสมิชชั่นลัทธิดาวิเดียน หรือ Seventh Day Adventist ซึ่งเป็นสาขาย่อยของดาวิเดียนอีกต่อหนึ่ง เขาส่งเสริมความเชื่อหลักคำสอนที่แตกต่างจากองค์กรดั้งเดิมของวิกเตอร์ฮูเตฟ แต่ไม่นานเบนจามินโรเดนก็เสียชีวิต หลังจากนั้นการควบคุมลัทธิจึงตกเป็นของลูอิสโรเดนภรรยาของเขาซึ่งเธอนั้นมีลูกชายหนึ่งคนชื่อว่าจอร์จโรเดนที่น่าจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำของลัทธิ แต่ลูอิสกลับมองว่ายังมีคุณสมบัติไม่เพียงพอที่จะดำรงตำแหน่งศาสดาพยากรณ์ เธอจึงสนับสนุนชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเวอร์นอน เวโฮเวล ให้เป็นผู้สืบทอดดำรงตำแหน่งแทนเธอและลูกชาย ซึ่งการมาของชายหนุ่มเวนอนแวนโฮเวลนั้นก็ไม่ธรรมดา เพราะเบื้องหลังการขึ้นดำรงตำแหน่งนั้นมาพร้อมกับกองกำลังของชายหนุ่มพร้อมอาวุธและเกิดการยิงกับจอร์จโรแดนจนทำให้เกิดคดีความใหญ่โตและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่โฮเวลขึ้นมามีอำนาจในลัทธิแบรนด์ดาวิเดียน ประกาศตนเองว่าเป็นผู้เผยพระวจนะคนสุดท้ายของพระเจ้า เป็นเมสสิอาห์และเป็นพระเยซูคริสต์ที่กลับมาเกิดครั้งที่สองและก่อตั้งลัทธิแบรนด์ดาวิเดียนอย่างเต็มตัว เวอร์นอน แวนโฮเวลเกิดมากับคุณแม่วัยใส พ่อเลี้ยงของเขานั้นเป็นหัวขโมยเป็นนักโทษ นั่นก็เป็นการแสดงว่าเขาอยู่ในสภาพครอบครัวที่เลวร้ายมาตลอดผนวกกับวัยเด็กเขาเคยถูกรุ่นพี่ที่โตกว่าล่วงละเมิดทางเพศด้วย นั่นจึงเป็นจุดตอกย้ำว่าโฮเวลคือบุคคลที่อยู่ในสภาพสังคมอันดำมืด จนทำให้เขานั้นไปยึดมั่นในศาสนาแทน โฮเวลเรียนหนังสือได้เพียงแค่จบในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเท่านั้น หลังจากนั้นเขาก็ได้ถามเพื่อนนักเรียนหญิงที่โตกว่าว่าจะไปหาคนที่สามารถอธิบายถ้อยความในพระคัมภีร์ได้จากที่ไหนเพื่อนนักเรียนหญิงก็ตอบว่ามีกลุ่มที่อยู่เวโกรัฐเท็กซัสนับถือลัทธิแบรนด์ดาวิเดียน จากนั้นเขาก็เดินทางไปที่เมาท์คาเมลเวโกทันที เมื่อเข้าไปถึงทุกคนมองโฮเวลว่าเป็นช่างไม้เป็นผู้ชายบ้องบ้องไม่ฉลาดและไม่ได้หล่อเหลาอะไรมากมายแต่เขาก็ฉลาดเรื่องการคบคนและก็ได้ไปสนิทสนมกับรูอิสโรแดนภรรยาของเจ้าลัทธิเดิมซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั้นเป็นไปอย่างลึกซึ้งและถึงแม้ว่าอายุจะห่างกันถึงห้าสิบปีก็ตามและก็แน่นอนว่ารูอิสโรแดนก็สนับสนุนโฮเวลอย่างเต็มที่ เมื่อวันที่ห้าสิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โฮเวลก็ได้เผยแพร่เทปบันทึกเสียง New Light ประกาศว่าพระเจ้าได้บอกให้เขาให้กำเนิดบุตรกับผู้หญิงในกลุ่มเพื่อก่อตั้งราชวงศ์ของเดวิดของเขาเองสิ่งที่ตามมาก็คือเขาได้ออกกฎหมายแยกคู่แต่งงานในกลุ่มห้ามคู่สามีภรรยามีเพศสัมพันธ์กันต่อไปผู้ชายทุกคนจะต้องรักษาพรหมจรรย์และก็ต้องแยกอยู่กับภรรยามีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่สามารถมีความสัมพันธ์ทางเพศกับภรรยาของตัวเองได้และโฮเวลก็ยังกล่าวอีกว่าพระเจ้าได้บอกให้เขานั้นเริ่มสร้างกองทัพเพื่อพระเจ้าเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันสิ้นโลกและความรอดสำหรับผู้ติดตามของเขา และนั่นคือจุดเริ่มต้นในการสะสมอาวุธสงครามอย่างมากมายในเวโก เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เวอร์นอน เวนโฮเวล ได้ขอเปลี่ยนชื่อเป็นเดวิด โคเรส เพื่อวัตถุประสงค์ในการเผยแพร่ลัทธิและความเชื่อรวมถึงธุรกิจของกลุ่มด้วย ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ใช้พื้นที่ เจ็ดสิบเอ็ด เอเคอร์ในเวโก จากที่เคยมีอาคารส่วนใหญ่ถูกรื้อถอนทิ้งและถูกกอบกู้เพื่อเป็นวัสดุในการก่อสร้างเพื่อเปลี่ยนเป็นโบสถ์หลักสร้างถังเก็บน้ำสูงสร้างอพาร์ตเมนต์สำหรับสมาชิกที่อาศัยอยู่ในกลุ่มนั่นก็คืออาณาจักรของแบรนด์ดาวิเดียนและเดวิดโคเรสก็คือกษัตริย์ผู้ปกครองอาณาจักรแห่งนี้แต่เพียงผู้เดียวและแน่นอนว่าสมาชิกในอาณาจักรนั้นก็เชื่อว่าเขานั้นคือพระเยซูที่มาเกิดครั้งที่สองอย่างสุดใจ เขาคือพ่อและแม่สำหรับทุกคน ทุกคนยอมตายไปพร้อมกับเขาได้เพราะเชื่อว่าเขานั้นจะพาไปอยู่ในดินแดนของพระเจ้าได้จริงๆจากนั้นภายในชุมชนปิดตายเล็กๆแห่งนี้ก็เริ่มสะสมอาวุธดัดแปลงปืนให้มีความสามารถในการยิงอัตโนมัติที่มันผิดกฎหมายมีปืนกลที่สามารถยิงเจาะเกราะรถถังได้และก็มีระเบิดมือเป็นจำนวนมากเพื่อใช้ในการป้องกันตนเองและเพื่อใช้ในวันสิ้นโลกและเขาเองก็บอกกับสมาชิกให้เตรียมพร้อมอยู่เสมอมีการฝึกอาวุธให้กับลูกๆของทุกคนของสมาชิก ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เวโกรตีบูนเฮราวเริ่มตีพิมพ์ The Sinful Messiah บทความชุดหนึ่งของมาโกอิงแลนด์และเดลินแมคคอมิกซึ่งรายงานข้อกล่าวหาว่าเดวิดโคเรสทำร้ายร่างกายผู้คนที่มีอายุไม่ถึงเกณฑ์ในอาณาจักรของเขาและกระทำการล่วงละเมิดหญิงสาวที่อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะสนับสนุนการมีภรรยาหลายคนให้กับตนเองและประกาศว่าตัวเองนั้นแต่งงานกับหญิงสาวหลายคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนเล็กๆแห่งนี้เขามีภรรยาอย่างน้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ คนมีสิทธิ์ที่จะเรียกผู้หญิงคนใดคนหนึ่งก็ได้ในกลุ่มนั้นมาร่วมหลับนอนกับเขาในคืนไหนก็ได้เขามีลูกอย่างน้อยหนึ่งโหลและหลายคนนั้นกลายเป็นเจ้าสาวตั้งแต่อายุไม่ถึงสิบแปดปีด้วยซ้ำและที่เลวร้ายยิ่งกว่าก็คือหญิงสาวหลายคนนั้นกลับมีความเต็มใจที่จะร่วมหลับนอนกับเดวิดพวกเธอเชื่อว่านี่คือการได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าผ่านเดวิด พวกเธอเชื่อว่าในช่วงเวลาที่ปฏิบัติกิจกรรมบนเตียงในห้องนอนของเดวิดนั่นก็คือการศึกษาคัมภีร์ไบเบิล พวกเธอเชื่อว่าการมีเพศสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับเดวิดนั้น เดวิดตั้งใจทำให้พวกเธอได้สัมผัสความอ่อนโยนความรักจากพระเจ้าโดยตรง สิ่งเหล่านี้คือการกระทำผิดกฎหมายของรัฐเท็กซัสและกฎหมายของสหรัฐอเมริกาโดยตรงด้วยเช่นกัน นอกจากข้อกล่าวหาเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศและการปฏิบัติมิชอบแล้วยังมีหลักฐานว่าเดวิดและพรรคพวกสะสมอาวุธผิดกฎหมายมากมาย ในเดือนพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง รองหัวหน้าแดเนียล เวนเบิร์กจากแผนกในอำเภอแมคเลนแนนเคาน์ตี้ก็ได้โทรศัพท์ไปยังสำนักงานแอลกอฮอล์ยาสูบและอาวุธหรือ เอ ที เอฟ เพื่อแจ้งให้ทราบว่าได้มีพนักงานขับรถของ ยู พี เอส ได้เปิดกล่องพัสดุออกมาดูระหว่างการจัดส่งไปยังแบรนด์ดาวิเดียน เขาเห็นระเบิดอย่างน้อยครึ่งโหลนอกจากนั้นยังตั้งข้อสังเกตว่าบริเวณนี้ได้รับพัสดุจากพ่อค้าอาวุธระยะเวลาหลายเดือนมาแล้ว สิ่งนี้จึงทำให้นายอำเภอและ เอ ที เอฟ ขอหมายศาลเพื่อขอเข้าตรวจค้นสถานที่ของพวกแบรนด์ดาวิเดียน ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เจ้าหน้าที่ เอ ที เอฟ ได้เข้าตรวจสอบภายในกลุ่มอาคารเมาท์คาเมลเซ็นเตอร์ของกลุ่มลัทธิแบรนด์ดาวิเดียน แต่เดวิดและเหล่าสาวกผู้ซื่อสัตย์ก็ทำการต้อนรับด้วยการยิงต่อสู้กลับมา นับเป็นการเปิดฉากการยิงยาวนานนับชั่วโมง ในการปะทะกันในครั้งแรกนั้น เจ้าหน้าที่ เอ ที เอฟ เสียชีวิต สี่ นาย และสมาชิกของลัทธิก็เสียชีวิตไป หก คน เพื่อไม่ให้เป็นการสูญเสียชีวิตมากไปกว่านี้ จึงมีการทำข้อตกลงพักรบกัน และให้แต่ละฝ่ายเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตออกไป จากนั้นก็ได้มีการเรียกเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสอบสวนกลางหรือ เอฟ บี ไอ เข้ามาควบคุมสถานการณ์ซึ่งแบ่งเป็นสองทีมก็คือ ทีมแรกคือทีมเจรจาต่อรอง เพื่อทำยังไงก็ได้ ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องรวมถึงเยาวชนที่เดวิดโคเรสใช้เสมือนเป็นตัวประกันนั้นออกมาจากพื้นที่ให้ได้มากที่สุด และทีมยุทธวิธีอาวุธครบมือที่เข้าทำการควบคุมพื้นที่โดยรอบและเตรียมพร้อมปฏิบัติการทางทหารทุกเมื่อ ได้มีการนำรถถังรถหุ้มเกราะจอดล้อมรอบกลุ่มอาคารของพวกแบนดาวิเดียนหลายคัน ตัดระบบสาธารณูปโภครอบๆกลุ่มอาคาร และปฏิบัติการทางจิตวิทยาหลายรูปแบบเช่น การปล่อยเสียงรบกวนตลอดทั้งวัน ขับรถถังทับรถยนต์ส่วนตัวที่จอดอยู่รอบนอกของอาคาร ซึ่งเป็นของเดวิดโคเรส หรือส่งเทปวิดีโอลูกๆของสมาชิกที่ถูกส่งตัวออกมาก่อนหน้านี้ เพื่อทำให้พ่อแม่นั้นเปลี่ยนใจออกจากพื้นที่เพื่อมาดูแลลูกๆของพวกเขา ทั้งยังส่งทนายที่เก่งที่สุดในประเทศ ให้เข้าไปในกลุ่มของอาคาร เพื่อเกลี้ยกล่อมเดวิดโคเรสและเหล่าสมาชิกให้มามอบตัว และมาสู้กันในชั้นศาลดีกว่าจะถูกปิดล้อม และถูกจับตายไปเป็นต้น พร้อมทั้งเป็นการเปิดเจรจากับโคเรสโดยตรงผ่านสายโทรศัพท์เรียกสถานการณ์ในครั้งนี้ว่าการปิดล้อมเวโก้ ห้าสิบเอ็ด วัน ซึ่งตลอดระยะเวลา ห้าสิบเอ็ด วันนี้โคเรสปล่อยคนออกมาน้อยมาก คนส่วนใหญ่นั้นพร้อมที่จะตายไปกับเดวิดโคเรส ไม่ยอมแม้กระทั่งปล่อยลูกๆของพวกเขาออกมาด้วย การปิดล้อมเป็นอะไรที่มีความยืดเยื้อ และรัฐบาลก็ต้องเสียเงินในการจัดการมากกว่าวันละ หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ หลายฝ่ายต้องการให้จบสถานการณ์อย่างรวดเร็วที่สุดแต่นั่นก็คืองานหนักที่สุดของเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะคนที่อยู่ข้างในอาคารนั้นเป็นสาวกเดนตายของลัทธิ หรือแม้แต่เจ้าลัทธิเองนั้นก็พร้อมที่จะยอมตายไปพร้อมกัน และเมื่อมีการปล่อยคนที่อยู่ด้านในออกมาทาง เอ ที เอฟ ก็กลับกลายเป็นว่าจับบุคคลเหล่านั้นเข้าคุกในข้อหาสมรู้ร่วมคิดการมีส่วนร่วมกับบุคคลที่ทราบชื่อและไม่ทราบชื่อในการก่อเหตุทำให้เจ้าหน้าที่ เอ ที เอฟ เสียชีวิตส่วนเยาวชนก็เอาไปดูแลในสถานรับเลี้ยงเด็กของรัฐต่อไป นี่ก็ทำให้เดวิดไม่พอใจเป็นอย่างมาก และไม่เชื่อทีมเจรจาต่อรอง มีผลทำให้ไม่มีการส่งบุคคลออกมาจากข้างในอีกต่อไป การปิดล้อมในวันที่ สี่สิบเจ็ด เดวิดก็ได้ติดต่อว่าเขาจะส่งต้นฉบับงานเขียนของเขาที่เกี่ยวกับศาสนามาตีพิมพ์ ถ้าส่งต้นฉบับทั้งหมดแล้วจะออกมามอบตัวและเข้าสู่กระบวนการทางการศาล แต่นั่นเจ้าหน้าที่รัฐก็รู้ว่ามันคือการเตะถ่วงเวลาเท่านั้น สถานการณ์มันย่ำแย่มากขึ้นเพราะว่ามันยังมีกลุ่มคนอีกหลายกลุ่มเข้ามาร่วมชุมนุมสนับสนุนที่เดินทางมายังเวโก้ประกอบด้วยกลุ่มคลั่งศาสนา กลุ่มต่อต้านรัฐบาล กลุ่มคลั่งลัทธินาซีใหม่ และกลุ่มสนับสนุนอาวุธปืนเสรี และแล้วฟางเส้นสุดท้ายและความอดทนของเจ้าหน้าที่รัฐก็มาถึงจนได้อัยการสูงสุดของรัฐซึ่งเป็นผู้หญิงได้รับข้อมูลว่ามีการล่วงละเมิดผู้หญิงที่อายุไม่ถึงเกณฑ์ ซึ่งเธอรับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้ จึงมีคำสั่งบุกในวันที่ สิบเก้า เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ในวันที่ สิบเก้า เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หรือที่ใครหลายคนขนานนามเหตุการณ์ในวันนี้ว่าวันสิ้นโลกอเมริกันเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ เอฟ บี ไอ พร้อมด้วยรถหุ้มเกราะ รถถังเข้าโจมตีอาคารโดยการขับรถพุ่งชนตึกเพื่อเปิดทางยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปกดดันให้สมาชิกของลัทธินั้นออกจากอาคารให้ได้ ซึ่งช่วงเที่ยงของวันก็ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้กลุ่มอาคารหลายจุด ซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐเองกล่าวว่าไม่ได้เป็นคนจุดไฟ และแม้แต่กลุ่มของแบรนด์ดาวิเดียนเองก็บอกว่าตนเองไม่ได้จุดไฟเช่นกัน และไม่นานนั้นอาคารมันก็พังทลายลงมา ทำให้สมาชิกของลัทธิแบรนด์ดาวิเดียนส่วนใหญ่ขาดอากาศหายใจ ถูกไฟคลอกเสียชีวิต ส่วนเดวิดโคเรสผู้นำลัทธิก็เสียชีวิตในวันนั้นด้วยจากการถูกยิง ในที่สุดก็ถือว่าเป็นการปิดฉากการปิดล้อมเวโก้ ห้าสิบเอ็ด วันไปพร้อมๆกับกลุ่มแบรนด์ดาวิเดียนที่มีผู้เสียชีวิตถึง แปดสิบสอง รายผู้เสียชีวิตอยู่ในช่วงอายุ หนึ่งถึงสิบห้า ปีจำนวน ยี่สิบเอ็ด ราย และมีผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ สิบเอ็ด ราย และถูกดำเนินคดีครบทุกคน อย่างไรก็ตามอีก สอง ปีต่อมาก็ได้เกิดเหตุการณ์โจมตีของกลุ่มผู้ก่อการร้ายในเมืองโอคลาโฮมาซิตี้ รัฐโอคลาโฮมา สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าเราเรียกเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่า โอคลาโฮมาซิตี้ บอมบิ้ง หนึ่งเก้าเก้าห้า เจ้าหน้าที่รัฐมีเหตุเชื่อว่าน่าจะเป็นการแสดงความไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติการกับกลุ่มแดนดาวิเดียนอย่างไร้มนุษยธรรม ซึ่งระเบิดในครั้งนั้นถือว่าเป็นการทำเองและมีขนาดใหญ่มหาศาลที่ประกอบด้วยปุ๋ยแอมโมเนียไนเตรตและน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่าสองตันที่ซ่อนอยู่ในรถบรรทุกเช่าได้ระเบิดขึ้นและสร้างความเสียหายอย่างหนักแก่กลุ่มอาคารรัฐบาลกลางพีเมราทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบแปดรายและบาดเจ็บมากกว่าห้าร้อยราย ซึ่งในตอนแรกผู้ต้องสงสัยนั้นจะมุ่งเป้าไปที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายในตะวันออกกลาง แต่ความสนใจกลับพุ่งไปที่ทิโมธีแม็กวีซึ่งถูกจับกุมไม่นานหลังจากเหตุระเบิดและเทอรีนนิโคเพื่อนของเขาทั้งคู่เป็นอดีตทหารของกองทัพสหรัฐและก็มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มขวาสุดโต่งและขบวนการรักชาติต่อมาซากของอาคารนี้ก็ถูกทุบทิ้งไปและมีการสร้างสวนสาธารณะบนพื้นที่นับเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดบนแผ่นดินสหรัฐอเมริกาจนกระทั่งมีการโจมตีตึก World Trade Center ในนครนิวยอร์กและเพนตากอนนอกกรุงวอชิงตันดีซีในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันหนึ่ง และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของสารคดีเวโก้วันสิ้นโลกอเมริกัน